วันนี้คุณกำลังเข้าสู่รายการ วันเกิด ของนายเจมส์ที่กำลังจะมาบ่นตอนนี้นะครับ
มึงก็ตัดท่อนนั้นออกนะกูขอร้อง
กูตัดแน่นอนนะกูตัดแน่นอนกูตัดแน่นอนตอนแบบตอนเอาลง YouTube จริงกูตัดแน่นอนแต่ว่า เบื้องหลังมึงแต่ว่าเบื้องหลังมึงไม่เหลือนะ
ไหน มึงไม่ต้องมาเลือกเบื้องหลังให้กู มึงตัดเบื้องหลังออกให้หมด
โอเคสวัสดีครับแล้วปิดหน้าแคมไปเถอะปิดหน้าแคมไปเถอะปิดไปเถอะ ปิด
เออ ปิดโชว์กินไก่ซะหน่อย
เลิกโชว์เลิกโชว์หน้าได้ละโอเค
เออ มึงลบเลยนะที่เหลือ
ค่อย คุ
ก่อนหน้านี้มึงลบทิ้งหมด
ยอย่างค่อยยังชั่วนะ
มึงก่อนหน้านี้มึงลบทิ้ง
โอ้โห
อย่าลืมเอาแผ่นซีดีออกจากเครื่องหน่อยนะ
หมดเลยนะกูบอกเลย
โอเคเอาแผ่นซีดีออกจากเครื่องก่อนดีขนาดแล้วเนี่ยโอเค
เออเอามาเอามาเอามา
วันนี้เราก็จะมาบ่นเรื่องวันเกิดวันนี้นั่นเองนะครับก็ตื่นวันนี้ตื่นมาผมตื่นประมาณ
ครับ
7 โมงตอนนั้นพอมาตื่นอีกทีพ่อไปแล้ว
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้หมายถึงว่าพ่อตายดิ พ่อไปอำเภอพลพ่อไปอำเภอพลแต่ พ่อก็ไปละ ไม่ได้แช่งพ่อด้วยเองเนี่ย
เออ
พ่อก็ได้ออกเดินทางไปสู่อำเภอพลแล้วซึ่งไปสัมมนาจากนั้นตอนเช้านี้ผมมีนัดกับเพื่อน
เออ
เลิกหา
เออ
อ่ะ ผมก็เดินทางไปหาเพื่อน เขาเพื่อนก็เรา SMD 33ทุกคน
อ่า
หลายๆคน ไปเสร็จปุ๊บพอกำลังจะออกบ้านมาปั๊บตื่นขึ้นมานี่ก็อัดฟาก
พ่อไปแล้ว
ก่อนจะออกจากบ้านนี่ก็เล่น Far Cry สักหน่อยสัก1 ชั่วโมงนี่ถ่ายไปด้วยดิตอนนี้ยังไม่ได้ render เลย แล้ว พอจะออกตัวเสร็จปั๊บแม่บอกแม่เฮ้ยเจมช่วยแม่หากุญแจรถหน่อยไม่ใช่ไปติดอีกรถคันนึงเหรอตอนนั้นก็เซ็งเลยก็อยากตอนแรกก็คิดจะไปเองแต่แม่ก็หากุญแจสำรองมา แม่งไม่หา แล้วมันมีเหตุการณ์อุบัติเหตุเกิดขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันหาตอนที่ว่า
เราจะ
พ่อตื่นมาทีพ่อไปแล้ว
พ่อไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตื่นตอนแรกตื่น7 โมงใช่ไหมแล้วก็ตื่นอีกทีตื่นกี่โมง
ตื่น7 โมงเสร็จปุ๊บพอมารู้สึกทีเดียวอ้าวพ่อไปแล้ว
เอาพ่อไปแล้ว
พอแล้วก็นี้ ยังไม่ได้ล็อก เพื่อนก็เอาจักรยานมาก็ผมก็ขอ
อ่า
จักรยานเพื่อนไปขี่เล่น ก็ขี่ไปขี่มาแล้วตอนนั้นอ่ะผมขี่ปล่อยมือได้เลยนะ
ปล่อยมือก็ไปลงปุ๊บ
ปล่อยมือแล้วก็คราวนี้เลี้ยวทำได้ด้วยนะแต่แม่งเสือกมาตายตอนเบรกนี่แหละมาปั๊บ
แต่
ไปปั๊บ
นะ
มาลงเนินไปวืดไปเร็วเกินไปปั๊บ เบรกข้างซ้ายเบรกล้อหน้าปั๊บเปี้ยดริฟถลายลงพื้น ซึ่งโชคดีที่ใส่ขายาวก็เลยไม่ถลอก
เออเฟรก
แม่งไม่ถลอก วันเราพอพูดถึงวันเกิด
เอ้ย
คนในครอบครัวส่วนใหญ่มักจะไปกินข้าวข้างนอก
เฮ้ยเฮ้ยดีดี
พี่ก็กินข้างนอกพ่อก็กินข้างนอกแม่ก็กินข้างนอกมีคนมาอวยพรอะไรให้มากมาย แต่พอถึงวันเกิดกู
ไม่
เวลาจะไปกินที่ไหนแม่งลีลาเป็นพิเศษ <laughs> ไม่จะลีลาเป็นพิเศษ พ่อถามตอนนั้นพ่อก็กลับมาแล้ววันนั้นตอนช่วงบ่ายพ่อกลับมาเจมส์ พ่อจะพาไปกินของที่เจมส์ชอบที่สุด ตอนนั้นเราก็รู้สึกเฮ้ยพ่อใจดีพาเราไปกินที่ที่เราชอบแฮะ
ราเมงซูชิขี้แตก
ก็ตอนแรกก็คิดประมาณนั้นแหละตามที่มึงพูดนั่นแหละมาปั๊บ พอพ่อบอกอ่ะก็ลองถามพ่ออีกทีอ่ะแล้วพ่อจะพาไปไหน
นั่นเหรอ
พ่อจะให้พาไปกินอะไร ไข่เจียวที่บ้านเอง <laughs> คือแบบเวลากูนี่อื้อหือลีลาเป็นพิเศษมากพี่โดยเฉพาะพี่นี่ถ้าบอกว่าลีลาเสร็จปุ๊บแม่งโดนตีแน่นอน
ผู้ชายเอาผู้หญิง
พี่เป็นพี่สาวฮะเดี๋ยวโทรศัพท์ใช่ไหมลองไปหาในห้องดู มันครั้งล่าสุดเอาไว้ในนั้นแหละ พอบอกลีลาเป็นพิเศษเสร็จสุดท้ายก็เลือกไปที่ร้านฟูจิแล้วก่อนที่จะไปฟูจิไปก็ลีลาอีกรอบหนึ่ง บอกกิน ไปกินทีโบนไหม ไปกินลุงเหลอไหม สุดท้ายพี่บอกความไปเลยพ่อ น่าเป็นสามเหลี่ยม ไอ้ยตรงเดี๋ยวมันแม่งไม่หาแล้วว่าแม่งพ่อบอก ก็บอกแนะนำไปนู่นไปนี่เสร็จปุ๊บ พ่อบอกไปกินราเมงนี่พ่อไม่ให้เลย รู้ไหมทำไม
ฮะ
ทำไมรู้ไหมทำไมบอกว่าไม่พาไปตึกคอมทำไมรู้ไหม
อืม
กลัวจะไปหาเสาะหาอะไรคอมไง ก็เลยเป็นแบบนั้นนะ
แหมไปหาอะไรคอมวันเกิดทั้งที
มันเกิดทั้งทีก็หาไม่ได้หรือ
กิน ไม่ไม่ กินไปกินก่อนเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นก็พาไปที่ที่เราอยากไป คือร้านคอมไม่พวกร้านขายอุปกรณ์ gaming อะ
โอ้ gaming ไม่ได้แค่ไม่พูดให้ชัดมันก็แค่นั้นแล้ว
ไปเดินดูอะมีความสุขว่าอย่างนี้อยากได้อะพ่อก็เออเอาไปเลยลูก
โอ้โหไม่เด้ของแต่ละชิ้นนี่แม่งทะลุหมื่นเลยเด้เมนบอร์ดก็ทะลุหมื่นแรมแม่งก็ทะลุหมื่น
เอ้ย กระจอการ์ดจอเห็นเคยเห็นเออเห็นการ์ดจอของ ASUS ไหมอะ
โอ้อิ
ASUS ที่มัน Limited Edition เลยอะตอนนี้ก็ยังมีนะ
ไออ๋อไอคลิปนั้นที่ให้มาดูใช่ไหมดูแล้วแต่ว่าแม่งไม่มีขายอ่ะ
ไม่ มันเป็นตัว
ตอนนี้มันไม่ขายแล้วเด้
ไม่ตัวรองมาจากตัวนั้นอ่ะ
ไม่รู้อ่ะยังไม่เห็น ก็
เออ
ตอนนี้ก็เป็นเฟซที่มีคนมาร่วม แสดงอวยพรวันเกิดให้ผมนะครับ คลิปใหม่มาเลยมาปั๊บ
อืม
เอกก็บอกว่าสวัสดีสุขสันต์วันเกิดนะครับแล้วก็อีนี่เพื่อนผมเองเอ้าจะคลิกเข้าเฟซทำไม เพื่อนเพื่อนเพื่อนที่ชื่อว่าไออีธนวันอุปไสยนี่ เป็นสาววายนะครับ ชอบจับผู้ชายในกลุ่มเพื่อนผู้ชายนี่มาจิ้นกัน
เดี๋ยวสาววาย เป็นเคหรือเมะ
โอ้ยมันเป็นผู้หญิงนั่นแหละเป็นสาววาย
อ่ะแล้วสรุปเคหรือเมะ
เคหรือเมนี่คืออะไรไม่แน่ใจรู้แต่เค
อ้าว ผู้หญิงจะเป็นฝ่ายลุกกับแบบว่าผู้หญิงจะฝ่ายเป็นฝ่ายรับอย่างเดียวเออใช่ไหม
ไม่สาววายหมายถึงสาวยาโอยก็คือพวกชอบจับชายมาจิ้นกันชอบชายทำกันเข้าใจ
อ๋อ อ๋อ
อันนี้ก็
เฮียลูกเจ๊
คุณธีรสาร คุณธีรสารนะครับก็บอกว่า ก็พิมพ์มา HBD นัชชามุกตา อ๋อ เอ้ยลืมชื่อ เอาเพื่อนตัวเองเสือกลืมชื่ออ่ะอันนี้ก็พี่ผม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวมา
เออ แต่
คุยไปก่อน
ตอนนี้แม่งเสือกบ่นคนเดียวแล้ว โอ้ได้ยังจะไปกี้ ดูไหมกูมา โอ้โหแม่งไม่มีเพื่อนนี่ อ่า1 นาที หัวใจมันทนไม่ไหว มันหายใจมองร้องหาว่าเธออยู่ไหนและเป็นอย่างไร เข้ามาหาฉันได้โปรดเธอนะก็ดีต่อจากนี้ที่เคยร้องไห้โอ้ยพอ โอเค โอ้ตายแล้ว อาร์ตเพื่อนเราไม่ไปไหนอะ รถตูจะหาเพื่อนคุยยังไงอะเราอีแล้ว แล้ว เออ กัญญารัตน์ไม่ใช่ อี ทั้งดุนเลย <laughs> ดันลืมเพื่อนจนได้ โอ้โห เปิดมาแม่งเจอแต่เฟซอาจารย์ อาจารย์ยุพารัตน์ก็คนหนึ่งยุทธนาก็คนโอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ ตายแล้ว แวะช่วงนี้เราก็แวะดูเฟซเสียสักหน่อยนะ ที่แท้ก็เป็นคนอย่างนี้เลย ช่างมัน ไม่ก็ช่างมัน โอ้โหด่าตัวด่าอาจารย์ว่าช่างมันเนี่ยนะทำไมกูเป็นคนทำไมกูแย่ขนาดนี้ เซ็งเลยกูไม่น่าทำเลยตายแล้ว จนได้ โอเคเลิกบ่นแล้วกันนะ คลิปปามา18แล้วนะเนี่ยอัดมานี่โอ้โห โอเคเลิกถ่าย แค่นี้นะครับสวัสดีครับเฮ้ยทำไมมันจบเร็วอย่างนี้อ่ะอาร์ตแม่งไม่มาสักทีหยุดแชร์เลย ปิด